สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง TheSunFarm Live อีกครั้งนะครับ ช่องเราก็จะเป็นช่องที่ให้ข้อมูลความรู้นะครับ ในสาขาวิชาเกษตรนะครับ ให้กับชาวสวน ชาวไร่ ชาวนานะครับ หรือผู้ที่สนใจทำเกษตรนะครับ ผู้ที่มีความใฝ่ฝันนะครับ อยากจะทำสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารแบบใดก็ตามนะครับผม ช่องนี้นะครับก็จะเอาความรู้นะครับแบบลงพื้นที่จริงนะครับ ทั้งทางทฤษฎีทั้งปฏิบัตินะครับ เอามาแบ่งปันมาแชร์กันให้รับทราบรับรู้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องของทุเรียนแตกใบอ่อนลูกจะร่วงไหมนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่คนทำสวนทุเรียนนะครับ ค่อนข้างประสบพบเจอกัน แล้วก็จะมีความเครียดกันซะส่วนใหญ่นะครับผม ซึ่งถามว่าเป็นปัญหามากไหมแน่นอนครับว่าลูกร่วงเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่าแตกใบอ่อนเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับผม แล้วพอแตกใบอ่อนเสร็จ ลูกทุเรียนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องร่วงจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาไขข้อมูลนะครับ ไขปริศนา <laughs> ไขเขาเรียกว่าเอ่อไอความรู้ต่างๆเกี่ยวกับช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนระยะลูกนะครับ ว่ามันจะร่วงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะครับ ซึ่งเดือนมีนาคมเนี่ยผมจะลงพื้นที่ในเขตระยองจันทร์ตราดชุมพรนะครับอ๋อดูแล้วเนี่ยคิดว่าต้องแชร์เวลากันไปดีไม่ดีนะระยองอ่าระยองเนี่ยน่าจะหมดนะครับเดือนมีนาชุมพรน่าจะหมดมีนานะครับ แต่ว่าจันทร์กับตราดเนี่ยน่าจะควบไปจนถึงเมษายนเลยนะครับ ซึ่งการลงพื้นที่ของผมเนี่ยนะครับมันทำให้ผมได้พบข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ และเก็บมาเป็นคลังข้อมูลส่วนตัวของบริษัทนะครับ ซึ่งนำไปบอกเล่า เก้าสิบ แก่ชาวสวนชาวไร่ได้นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงไหม เอาความจริงก่อนนะครับ ความจริงก็คือร่วงนะครับ ฟันธงแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงอยู่แล้วครับผม อ่า ทุกคนหายหายคาใจหรือยังครับ หายสงสัยแล้วนะ ทุเรียนแตกใบอ่อนยังไงลูกก็ร่วงครับนะครับจำไว้เลยนะครับ ยังไงลูกก็ร่วงนะครับผมทำไมมันร่วงนะครับ แล้วมันจะมีทางแก้ไขได้ไหม ทุกคนต้องฟังผมตรงนี้นะครับ แล้วก็นำหลักความเป็นจริงไปปรับใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โตนะครับ ถ้าคุณทำเป็นนะครับอ่ะมาบอกกันอย่างนี้ก่อน ช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนระยะที่ลูกติดตั้งแต่กระป๋องนมเป็นต้นไปนะครับ จนถึงลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ชาวสวนส่วนใหญ่มีความเครียด เพราะว่าลูกเนี่ยมันโตมาในระยะที่มากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกสัปดาห์แล้วเนี่ยไอ้ครั้นมันจะทิ้งลูกไปเนี่ยมันก็เสียดายถูกไหมครับ โอ้โหเลี้ยงมาตั้งนาน โอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ อีกไม่กี่อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่สิบวันนะครับ มันก็จะได้เงินแล้วนะ แต่อยู่ๆเนี่ยโอ้ร่วงเนี่ยน่าเสียดายนะครับผม ทำไมมันร่วง เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันร่วงนะครับ ต้องถามคำถามก่อน ทำไมมันร่วงได้นะครับ การร่วงของทุเรียนในช่วงแตกใบอ่อนเนี่ยมีกลไกของต้นไม้เข้ามาควบคุม ทุกคนต้องเข้าใจนิสัยใจคอของต้นไม้หนึ่งต้นให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำเกษตรนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าต้นไม้เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งถูกไหมครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเดินไม่ได้นะครับ พูดไม่ได้นะครับ ร้องเพลงก็ไม่ได้นะครับผม แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนทานยาก เขาเรียกว่าตายยากเหลือเกินนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่นะครับมีคุณประโยชน์นะครับผม แต่ว่า ภาพลักษณ์ที่เรามองต้นไม้เนี่ยบางทีเรามองในลักษณะเหมือนกับเครื่องจักรนะครับ คือเร่งผลิตให้เยอะๆ ให้ใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้สนใจต้นไม้แล้วว่ามันจะปวดจะโอดจะโอยจะร้องห่มร้องไห้ มันจะพูดว่ามันไม่ไหวแล้วหรือเปล่าไม่ได้สนใจนะครับ เพราะฉะนั้นครับกลไกของการที่ต้นไม้ออกใบใหม่มาเนี่ยนะครับจำไว้เลยว่าทำไมออกใบใหม่ แสดงว่าการออกใบใหม่เนี่ยต้นไม้มันต้องพินิจพิจารณาแล้วว่าไอ้ใบที่มันชูอยู่เนี่ยมันมีอายุจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าใบของต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นไม้ผลัดใบหรือไม้ไม่ผลัดใบนะครับไม้ใบของเขาเนี่ยมีอายุไข เหมือนกับเส้นผมมนุษย์เหมือนกับขนของคนเหมือนกับในตาไอ้ขนตาเราเนี่ยนะครับมีอายุไขมันไม่ใช่แทงออกมาแล้วมันจะอยู่ยั้งยืนยงไปสิบปีชั่วลูกชั่วหลานซะที่ไหนนะครับอายุไขเนี่ยมันอาจจะประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือหนึ่งปีก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมต่างๆดินน้ำลมฟ้าอากาศปุ๋ยมนุษย์แมลงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้นไม้นะครับใบของต้นไม้กิ่งของต้นไม้เนี่ยไม่โดนกระทบจากโรคความเครียดนะครับแมลงเข้าทำลายหรือปุ๋ยยาหรือการแทรกแซงของมนุษย์ที่ผิดๆเนี่ย อายุเนี่ยมันจะยืนอยู่แล้วนะครับมันยืนอายุมันนานนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ใบหรือกิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับของต้นไม้โดยเฉพาะทุเรียนวันนี้เราพูดถึงทุเรียนหลักๆนะครับ อายุเนี่ยมันสั้นทำไมมันสั้นก็เพราะคนหรือชาวสวนหรือเจ้าของสวนเนี่ยบางทีเข้าไปยุ่ง เกี่ยวข้องแวะในลักษณะที่เขาเรียกว่าไม่รู้จริงหรือรู้ แต่ก็แกล้งไม่รู้อะไรอย่างนั้นนะครับหรือรู้แต่ก็รู้ไม่หมดนะครับผม รู้ในมุมที่ว่าฉันจะต้องได้อย่างนี้ฉันเคยทำแบบนี้สิบปีมาแล้วฉันเป็นกูรู แต่ปรากฏ ไอ้สภาพแวดล้อมวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปไอ้กูรูคนนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเลยมันยังดื้อเหมือนเดิมเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนผ่านมันก็ต้องเปลี่ยนนิสัยมันก็ต้องเรียนรู้ทุกทุกปีทุกปีไปใช่ไหมครับ ต้นไม้ออกใบใหม่เนี่ยมันพินิจพิจารณาแล้วว่าใบที่มันอยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันไม่พอหนึ่งคือไม่พอก่อนสองอายุใบเนี่ยมันเสื่อมแล้วมันเสื่อมลงเพราะว่าทุกครั้งที่ลูกเนี่ยมันทำการดูดอาหารจากที่ใบสังเคราะห์ไปให้สั่งสมที่ลูกลูกก็ค่อยๆโตค่อยๆโตแต่ใบมันไม่ได้โตตามลูกนี่ถูกไหมลูกมันค่อยๆโตค่อยๆอวบค่อยๆอิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยกิ่งมันก็ค่อยๆเสื่อมค่อยๆโทรมเพราะว่ามันมีทั้งการห้อยลูกมันมีทั้งการดูดทั้งน้ำทั้งอาหารทั้งคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ต่างๆแร่ธาตุต่างๆเข้าไปในลูกไปสะสม ทีนี้เนี่ยบางทีนะครับ ใบเนี่ยมันก็เสื่อมชราใบมันแก่มันชราภาพไปแล้วมันก็จะทิ้งมันก็จะร่วงบางทีลมพัดมาแรงๆในระยะลูกติดใบเนี่ย ใบมันก็ร่วงมันก็ปลิวมันพร้อมจะปลิวเพราะว่ามันเสื่อมมันชราแล้ว ทีนี้ในเมื่อใบเก่ามันเริ่มปลิวมันเริ่มจะเข้าสู่ภาวะผลัดเปลี่ยนเนี่ยใบใหม่แทงออกมาเพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะครับมันมีจำคำนี้ไว้นะไอ้นี่มหาลัยไม่ค่อยได้สอนนะสิ่งที่ผมจะพูดในประโยคต่อไปนะครับ ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวัฏจักรรีไซเคิลเก่งมาก สารอาหารรวมถึงน้ำรวมถึงแร่ธาตุที่มันเคยสั่งสมอยู่ในใบชุดเดิม มันจะมีการ reverse กลับหมายถึงมันจะทำการย่อยสลาย คาต้นอย่างนั้นนะย่อยสลายแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงดูดน้ำดูดธาตุกลับเข้าไปสะสมที่กิ่งแล้วทิ้งใบออกมา reverse นะรีไซเคิลอยู่นะครับแล้วก็ลำเลียงไปในจุดที่เนื้อเยื่อเจริญกำลังเจริญเติบโตพร้อมจะเปล่งใบใหม่ออกมา ต้นไม้พินิจพิจารณาแล้วว่าลูกเนี่ยมันมีอายุมากและมันเยอะ อีกประเด็นหนึ่งที่ใบ ใหม่เริ่มแทงออกพอลูกที่ท่านไว้เนี่ยมันเยอะ แล้วจำนวนชุดใบเนี่ยปริมาณใบเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับลูกที่มันอยู่บนต้น นะครับไปดูภาพอื่นจะได้เปลี่ยนวิวทิวทัศน์กันซะบ้างนะฮะเอามา ทีนี้ต้นไม้ก็ทำการทิ้งใบเก่าแล้วก็แทงใบใหม่ออกมานะครับเอาละพอแทงใบใหม่ออกมาแล้วคนสวนเครียดเลยอายะ ใบใหม่ออกมาเนี่ยโอ้ใบมันยังเล็กอยู่เลย อย่างนี้มันก็จะเกิดการแย่งอาหารนะครับหลักๆเลยก็คือ สัดส่วนอาหารที่เกิดจากการดูดน้ำหรือสังเคราะห์เนี่ย มีการแย่งกัน ทุกคนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพืชนะครับต้นไม้นะครับที่โดยเฉพาะต้นไม้ที่ให้ลูกเนี่ยนะครับมีกลไกการดึงการใช้อาหารจากแร่ธาตุหลักซึ่งเป็นแร่ธาตุปฐมภูมิหรือแร่ธาตุยืนพื้นก็คือไนโตรเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อไนโตรเจนเยอะ ก็จะมีการสั่งสมไปที่เนื้อเยื่อนะครับขยายเนื้อเยื่อขยายเปลือกขยายใบงอกเงยอวัยวะใหม่ๆแต่ถ้าคาร์บอนเยอะต้นไม้อยู่เฉยไม่งอกอวัยวะใหม่แต่จะทำการเก็บสะสมพลังงานและอาหารไว้ที่กิ่งมันจะอ้วนในระยะนี้นะฮะ ทีนี้ <coughs> เมื่อใบใหม่แตกแสดงว่ามีไนโตรเจน หรือสารประกอบกลุ่มโปรตีนบางส่วนนะครับ ที่พืชดูดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมันพิจารณาแล้วว่า ในกิ่งหรือในต้นที่ฉันกำลังไว้ลูกอยู่เนี่ยมันเยอะเกินแต่ไอ้เจ้าชาวสวนเนี่ยมันไม่ฟังฉันเลยโอ้ยฉันบอกว่าให้มันน้อยกว่านี้ได้ไหมจะได้ไว้ลูกได้เยอะๆหน่อยไอ้จะได้ไว้ลูกได้พอดี แบบสักแปดสิบก็กำลังดีหรือหกสิบ เจ็ดสิบกำลังดีแต่นี่โอ้โหล่อไปหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบมันไม่ไหว นะครับ แล้วคนสวนเนี่ยขี้เสียดายทุกสวนขี้เสียดายหมดซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ผิดหรอกนะครับที่คุณจะขี้เสียดายแต่คุณต้องมั่นใจก่อนว่าชุดใบของคุณชุดเดิมที่ทำมาในฤดูกาลเนี่ยในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนาไปจนถึงกรกฎากันยาหรือตุลาเนี่ยนะครับคุณมั่นใจแล้วใบคุณเนี่ยพร้อม ใบใหญ่ ใบเขียวใบเขียวมัน โรคเข้าทำลายใบน้อยแมลงเข้าไปไข่ใต้ใบน้อยปริมาณใบเพียงพอพอเหมาะต่อการไว้ลูกจำนวนมาก ถ้าไม่มีความสม่ำเสมอหรือสัดส่วนเสมอเนี่ย ลูกก็จะร่วงนะครับการแทงใบใหม่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ลูกเนี่ยร่วงแต่ก็มีอีกกลไกหนึ่งนะนะครับผมเพราะว่าเกิดจากการแย่งอาหารกันใช่ไหม พอแทงใบมาเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะแบ่งนะเขาเรียกจะแบ่งพลังงานเพราะงั้นให้คุณทำทำความเข้าใจนิดนึงว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดว่าการแทงใบใหม่ออกมาเนี่ย จะทำให้ลูกร่วงเสียทีเดียวนะครับเพราะจะมีการกลไกการแบ่งจุนเจืออาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงใบส่วนหนึ่งแล้วก็ยังคงดำรงการเลี้ยงลูกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น การแทงใบใหม่ออกมาจะทำให้ต้นไม้ชะงักชั่วพริบตาชั่วขณะประมาณ ห้าถึงหก วันโดยประมาณคือมันจะอยู่เฉยๆลูกมันจะไม่ขยาย เพราะต้องส่งอาหารไปเลี้ยงใบนะครับผมส่งอาหารไปเลี้ยงใบเพราะเพราะเพราะต้นไม้มันรู้อยู่แล้วว่าใบไม่พอ และประสิทธิภาพหรือคุณภาพของใบที่ท่านทำนะมันน้อยเกินกว่าจะเลี้ยงลูกให้มันจบฤดูกาล นะครับลูกลูกหนึ่งสามโลสี่โลห้าโลแขวนอยู่บนต้นในกิ่งหนึ่งก็มีตั้งห้าหกลูกสี่ห้าลูกรวมกันก็เกือบยี่สิบกิโลกรัมและทุกลูกก็ใช้น้ำทุกวันวันละ ห้าหก กิโลกรัมใช้เข้าไปใช้เข้าไปบางทีมัน มันไม่พอนะครับอ่าทีนี้ ลูกไหนเล่าที่จะร่วงนะครับก็คือลูกที่เป็นรุ่นน้องก่อนมันมีสองแบบขึ้นอยู่กับกลไกอาหารนะครับว่ามันจะคัดรุ่นพี่ออกหรือจะคัดรุ่นน้องออกแต่โดยส่วนใหญ่เขาเรียกกลไกการข่มของเซลล์ของต้นไม้นะครับ เมื่อใบแตกจะมีการข่มหรือการดึงหรือการแย่งหรือการแบ่งระหว่างใบกับลูกนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะครับ กลไกการข่มจะดำเนินต่อไปเมื่อลูกนะครับมีหลายชุดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย เมื่อคนสวนนะครับไว้ทุเรียนนะ หลายหลายลูกต่อหนึ่งราวกิ่งเนี่ยบางทีความเสียดายที่ไม่คัดออกก็จะทำให้เกิดการใช้อาหารแบบแชร์ประสิทธิภาพกัน แม่มีหนึ่งต้นมีกิ่งแตกแขนงออกไปมากในกิ่งก็มีทั้งก้านมีทั้งลูกมีทั้งใบนะครับ ในกิ่งหนึ่งกิ่งทั้งก้านทั้งลูกทั้งใบ กิ่งนั้นนะแม่นะต้องเลี้ยงทั้งหมดนะมันไม่ใช่แค่เลี้ยงแต่ลูกนะครับเพราะงั้นมันต้องแชร์น้ำและแชร์อาหารธาตุอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปทุกส่วนเพื่อพยุงไม่ให้มันโทรมหรือชราไม่ให้อวัยวะเขาเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ลูกหรือรุ่นน้องที่ตามมาเลยที่มันโตช้ากว่าจะโดนข่มทันทีแล้วแม่จะทิ้งนะครับเขาจะดูสัดส่วนเอาเองนะครับเพราะต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดแล้วเขาก็รู้วิธีเลี้ยงลูกเขานะครับเขารู้วิธี ให้ผลผลิตให้ลูกอยู่นะครับต้นไม้เนี่ยมีการเรียนรู้ศึกษาตามสภาพภูมิอากาศทุกปีทุกปีนะครับผมเอาล่ะทีนี้ อีกกรณีนะครับของคนที่ใบร่วงอ่ะไม่ใช่ลูกร่วงนะครับก็คือ ระยะฤดูกาลตั้งแต่กรกฎามาจนถึงกันยาหรือตุลาเนี่ยนะครับ ทำใบเท่าไหร่ก็โดนแมลงทำลายทำใบเท่าไหร่ก็โดนโรคทำลายหรือไม่โดนก็จะโดนเขาเรียกว่าการใช้ยาผิดแขนงผิดขนาดใบไหม้ใบก่อใบเหี่ยวใบร่วงใบไม่สมบูรณ์พูดง่ายๆนะครับแต่ก็คั้นขยันขยอในการฉีดแพคโคบิตาโซหรือ อัดสารเข้าไปนะครับบริเวณใบนะครับ ต้นไม้ก็พยายามที่จะ แหมมันโดนเขาเรียกว่าชักจูงด้วยฮอร์โมนแพคโควิตาโซนะครับมันก็ออกลูกให้ในสภาวะที่มันไม่พร้อมแก่การออกนะครับผมเมื่อสารสลายคลายตัวใบก็เริ่มแทงออกมา ใบที่มันไม่พอตั้งแต่เมื่อช่วงกลางฤดูกาลหรือต้นฤดูกาลที่เราทำใบกันมาเนี่ยนะครับ มันไม่พอสอดรับกับปริมาณลูกหรือขนาดของลูกที่กำลังโตของแต่ละสายพันธุ์นะครับผม เป็นยังไงครับมันก็จะทิ้งลูกบ้างเพื่อเอาชีวิตให้รอดก่อนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งต้องคัดลูกเนี่ยมันต้องคัดให้ขาดใช่ไหมครับต้องคุณต้องมั่นใจวิธีคัดลูกคัดให้ขาดทำยังไงนะครับทำยังไงอ้าวคนสวนไหนบอกซิทำยังไงคัดลูกยังไงคัดให้ขาดหนึ่งคุณต้องดูจำนวนใบก่อน คุณต้องดูหนึ่งต้นคุณก่อนคุณพิจารณาหนึ่งต้นเพราะบริบทของต้นแต่ละต้นในสวนคุณมีพันต้นสมมุติพันต้นเลยนะบริบทของต้นแต่ละต้นเนี่ยมันไม่เท่ากัน หนึ่งคุณต้องดูปริมาณใบของแต่ละต้นสองคุณดูปริมาณกิ่งก่อนกิ่งมีนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบต่อกิ่งใบต่อก้านมีเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ยี่สิบปริมาณใบได้ยี่สิบอ้าวแล้วไปดูสีใบไปดูขนาดใบซิมันสอดรับกับการไว้แค่ไหน ถ้าคุณบอกว่ากิ่งเนี่ยฉันจะไว้ห้าลูกกิ่งนี้ฉันจะไว้หกลูกแล้วเพียงพอหรือกิ่งนี้ฉันจะไว้สิบลูกระหว่างสิบลูกกับห้าลูกเนี่ยการความเร็วในการโตก็ต่างกัน ก็มีกิมมิคหรือจุดพีคเล็กๆน้อยๆการไว้ลูกเยอะก็ช่วยชะลอการโตเพื่อสอดรับกับการไปมองราคาในอนาคตนะครับกับ การไว้ลูกแบบคัดขาดก็จะทำให้ลูกเนี่ยมันโตเร็วกว่านะครับ เร่งเร็วกว่านะครับผม อนาคตในการอมองราคาเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่เขาเรียกว่า ยืดหยุ่นน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่มันทำให้การเก็บเนี่ยง่ายสอดคล้องนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องราคาบางทีก็เข้ามามีส่วนในการทำให้ลูกร่วงด้วยเพราะอะไรเพราะว่าคุณไว้เยอะคุณก็อยากได้ราคาดีนะครับแต่คุณก็ไม่ได้มองเลยว่าไอ้สภาพต้นไม้ของแต่ละต้นปริมาณใบปริมาณกิ่งปริมาณก้านเนี่ยมันสอดรับ ชักจูงไปพร้อมกันไหมนะครับบางทีไม่พร้อมกันลูกก็ร่วงนะครับผมเอาล่ะทีนี้ นี่นะครับใบอ่อนแตกมาให้เห็นนะทุกคนเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ใบอ่อนนะครับที่จะแตกแล้วลูกร่วงเนี่ยโดยส่วนมากนะทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นไปเพราะต้นเนี่ยมันยังเป็นต้นสาวหมายถึง ห้า หก เจ็ด ปีเนี่ยมันเพิ่งจะเคยมีลูกมีเต้ากับเขานะครับมันยังไม่ได้เรียนรู้นะว่าการไว้ลูกปริมาณเท่านี้เนี่ยมันไว้ได้หรือไม่ได้สอดรับกับปริมาณกิ่งหรือขนาดของกิ่งที่มันยังไม่ได้ใหญ่เพียงพอที่จะไว้ลูกที่มีน้ำหนัก สี่ ห้า โล สอง สาม หก สาม สี่ ห้า ลูกได้นะครับมันก็จะร่วงนะครับแต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับไว้มากก็ไม่ค่อยจะร่วงต่อให้แตกใบอ่อนก็ไม่ค่อยร่วงเพราะเขามีประสบการณ์มีความรู้ผ่านภูมิปัญญาสั่งสมมาทุกๆฤดูกาลแล้วนะครับเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการร่วงแน่นอนว่ารุ่นใหม่ๆต้นสาวๆไม่เกินสิบปีเนี่ยก็จะร่วงมากกว่านี่อันนี้ทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเห็นอย่างนี้และคนสวนส่วนใหญ่ก็เห็นอย่างนี้นะครับผมทีนี้ เมื่อใบอ่อนแตกมาตามภาพทำยังไงดีนะครับมีสองวิธีมีสองกลไกให้ท่านทำให้ท่านเลือกนะท่านต้องเลือกนะครับท่านต้องเลือกนะท่านอย่ามา รักพี่เสียดายน้องนะครับหนึ่งเพราะว่าท่านคัดไม่ขาดและท่านคัดแล้วไม่สอดรับไม่สอดคล้องท่านก็ต้องทำใจหน่อยว่าท่านคัดไม่สอดรับไม่สอดคล้องนะทีนี้ถ้ามันร่วงเราจะหยุดยั้งได้ยังไง ผมบอกเลยว่ามันร่วงแน่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ ให้สัดส่วนการร่วงเนี่ยเป็นไปอย่างช้าๆเช่นสมมุติท่านไว้แปดสิบลูกค่อยๆร่วง ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับก็คือ สี่ สาม สี่ ลูกก็ยังดีนะครับผม อ่ะแต่ถ้านะครับบางทีหลายท่านเนี่ย โอ้ร่วงระนาวเนี่ยท่านต้องไปดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันร่วงเยอะอย่างนั้นหนึ่งท่านไว้ลูกเยอะไปหมดเลยแล้วมันไม่โตนะครับผมพอมันไม่โตเนี่ยขั้วเนี่ยนะครับมันยังอ่อนอยู่ลูกมันไม่ใหญ่พอที่จะมีแรงดึงน้ำดึงอาหารแข่งกับใบชุดใหม่เพราะมันยังลูกเท่าเท่าไข่ไก่อยู่เลยอะนะครับลูกยังเท่าไข่ไก่อยู่เลยมันจะไปมีแรงอะไรถูกไหมมันร่วงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใบจะไม่ร่วงหนึ่งลูกท่านนะต้องใหญ่กว่าไข่ไก่ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะครับท่านต้องเร่งนะครับเร่งให้ลูกมันใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้มีแรงดูดแรงดึงและขั้วมันจะได้มีแรงฉุดแรงล้างแรงเหนียวนะครับให้ลูกไม่ร่วงด้วยอันนี้เกี่ยวนะนะครับผมเป็นกลไกทางเขาเรียกว่า สรีรวิทยาพืชนะครับท่านลองไปถามศาสตราจารย์ต่างๆได้นะท่านก็จะบอกคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ มีสองแบบที่ผมให้เลือกนะครับผมและท่านก็ควรจะเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับหนึ่ง เมื่อใบอ่อนแตก แล้วท่านคัดลูกไม่ขาดท่านมองเลย อ่ะวิธีนี้คือ เอาวะแตกก็แตกมานะครับใบอ่อนแตกก็แตก ส่งเลยนะครับส่งเลยเพราะท่านรู้อยู่แล้วใบมันไม่พอนะครับท่านส่งเลยท่านให้อาหารในกลุ่มโปรตีนเยอะๆนะครับในกลุ่มแร่ธาตุเยอะๆนะครับผม ส่งใบให้มันใหญ่เลยนะครับ นี่แหละส่งเลยนะครับขยายใบไปด้วยนี่คือหนึ่งวิธีคือขยายไปเลยพร้อมกับลูกเลยเล่นเลยนะครับ ถ้าท่านจะใช้วิธีนี้ท่านต้องเล่นสารอาหารในกลุ่มโปรตีนคาร์บอนนะครับหรือแร่ธาตุต่างๆหรือฮอร์โมนบางตัวนะครับผมเช่น ไอ เอ เอ นะครับเช่น จิบเบอเรลินเช่นไซโตไคนินแต่จิบต้องไม่แรงเกินไปนะครับผมไม่งั้นลูกมันจะเบี้ยวมันจะเกไปนะครับ วิธีนี้นะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ใจเด็ดนะครับผมเพราะว่าแล้วก็แล้วก็มีความเก่งในการเลือกยานะครับเพราะว่ายาในกลุ่มขยายผมบอกแล้วว่าคือโปรตีนแต่ท่านจะเจอในท้องตลาดเป็นกรดอะมิโนโปรตีนบวกธาตุไนโตรเจนผสมมาด้วยซึ่งผมไม่แนะนำให้เอาธาตุไนโตรเจนมาเพราะลูกมันจะร่วงนะครับผมมันร่วงแน่นอนเลยนะครับผมอย่างเช่นผมไปเจอคุณป้าล่าสุดเจอคุณป้าน้องหรือเปล่าจำชื่อท่านไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยได้พบท่านบ่อยนะครับเมื่อวานนี้เองนะที่ไปมานะครับท่านก็ไปซื้อยาร้านค้าปรากฏเขาบอกเป็นยาที่ช่วยหยุดร่วงเป็นปุ๋ยเคมีละลายน้ำสูตรเจ็ดศูนย์ยี่สิบ ผมบอกโอ้มันมีไนโตรเจนตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกผมเข้าใจว่าศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะคุณป้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเจ็ดศูนย์ยี่สิบก็ไปดูฉลากเออใช่ด้วย อย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริม นะครับให้หยุดร่วงนะ มันส่งเสริมให้ขั้วหรือเยื่อนะครับบริเวณข้อต่อเนี่ยมันแบ่งชั้น abscisic layer มากขึ้นนะครับผมเป็นยังไงล่ะลูกมันก็จะร่วงอะสินะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านต้องใช้กรดอะมิโนหรือธาตุอะไรต่างๆที่ไม่มี N เข้ามาประกอบไม่มี N มาปนเปื้อนนะครับนี่คือวิธีหนึ่งคือส่งใบขยายใบไปเลยพร้อมกันกับลูกเลยขยายลูกไปเลยนะนี่คือวิธีหนึ่งนะครับวิธีสองก็คือ ใช้แมกนีเซียม บวก อะไรดีอะสังกะสีแล้วกันนะครับเพื่อให้การลำเลียงแร่ธาตุแมกนีเซียมเป็นไปอย่างสม่ำเสมอนะท่านจะเอาแคลเซียมโบรอนมาด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าบริษัทเราก็มีเซนติเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ช่วยในการทดแทนนะครับแคลเซียมโบรอนได้เลยเพราะมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเอาล่ะทีนี้ วิธีสองคือข่มข่มอะไรล่ะข่มขนาดใบไงนะครับใบเนี่ยมันแตกออกมาใช่ไหม ทีนี้โอ้มันแตกออกมาเป็นใบดาบแล้วเอาไงดีวะ วิธีสองเลยไปเอาแมกนีเซียมมานะครับไปเอาสังกะสีหรือสังกะสีบวกแมกนีเซียมมาพ่นนะครับแต่ว่าต้องดูสัดส่วนการพ่นให้ดีนะเพราะว่าถ้าพ่นมากเนี่ยนะครับหนามบางทีแดงนะ พ่นมากบางทีลูกแก่เร็วนะครับผมลูกชะงักไปเลยนะก็มีนะท่านต้องไปหาซื้อแมกนีเซียมที่ไม่มีความเข้มข้นมากเกินไปนะครับและอยู่ในสัดส่วนพอเหมาะ พ่นแล้วเนี่ยใบแก่แต่ลูกลูกไม่แก่ตามนะครับลูกไม่ไม่เขาเรียกว่าลูกไม่เปลือกหนาตามไปด้วยอย่างเช่นอย่างนั้นนะเพราะว่าแมกนีเซียมหลายๆเจ้าก็จะพ่วงไนโตรเจนมาด้วยนะครับผมเพราะงั้นให้ดูให้ดีนะครับวิธีที่สองก็คือทำใบแก่เร็วนั่นเองนะครับรีบทำใบแก่เลยนะครับ พูดง่ายๆเป็นการข่มใบอ่อนนะครับ ซึ่งถ้าท่านข่มอย่างเงี้ยท่านต้องมั่นใจแล้วนะว่าไอ้ชุดใบเก่าท่านน่ะไหวนะเลี้ยงลูกได้นะครับถ้าไม่ได้มันก็จะแตกใบออกมาอีกนะถ้าแมกนีเซียมหมดนะครับผมหมดแล้วมันไปลำเลียงที่ใบชุดที่แตกมาก่อนหน้านี้แล้วไอ้ชุดใหม่มันก็แตกมาอีกนะ แล้วลูกมันก็จะร่วงนะเพราะงั้นเนี่ย หลายๆคนนะครับใช้วิธีข่มเอาล่ะถ้าวิธีข่มท่านต้องมั่นใจแล้วว่า ต้นไม้ของท่าน ต้นทุเรียนของท่านเนี่ยใบเพียงพอหรือพอเหมาะแล้วล่ะอาจจะไม่ได้เต็มร้อยหรอก เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณใบสอดคล้องกับลูกท่านก็โอเคแล้วเอาเลยนะครับมันก็ข่มไปซะเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่พอท่านก็ต้องส่งตามไปเลยนะครับผม ประเด็นมันอยู่ที่ขนาดลูกต่างหากนะครับว่าใหญ่เกินกำปั้นแล้วหรือยังถ้าใหญ่เกินกำปั้นเนี่ยโอกาสร่วงก็จะยากขึ้นนะครับผม อ่านี่นะครับเป็นสวนที่ผมก็ไปดูมานะครับต้นใหญ่ๆอย่างเนี้ยในภาพนะครับลูกเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ ลูกไปแล้วนะครับผมอาจจะร่วงลงมาบ้างอีกนะครับ แต่ก็น้อยมากๆน้อยมากๆนะครับท่านทำเกษตรท่านทำผลไม้ท่านต้องทำใจอย่างหนึ่งนะท่านต้องเข้าใจไม่ใช่ไม่ใช่ทำใจมันต้องเข้าใจเข้าใจว่ามันมีร่วงมีเสียหายบ้างนะครับผมนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจตรงนี้เลยแล้วมันเห็นมันร่วงเห็นมันหล่นมาบ้างท่านก็เครียดผมบอกแล้วว่าท่านจะไปโรงพยาบาลก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะเอาไปขายตลาดหรือไปขายให้กับบริษัทส่งออกนะครับผมเพราะงั้นอย่าไปเครียดเกินไปนะครับผม บริหารจัดการให้เพียงพอให้ถูกต้องตามข้อมูลตามคำแนะนำของผู้มีความรู้นะครับ ก็ดีแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมมันเยอะเห็นไหมครับอย่างนี้เยอะนะ ใบไม่ได้สอดคล้องกันใช่ไหม มันก็จะแตกใบใหม่แล้วใบเนี่ยขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่ถูกไหม นะครับ มันก็จะมีการแตกใบใหม่นะครับแต่ไอ้อย่างต้นใหญ่ๆเนี่ยบางทีมันร่วงยากนะครับมันไม่เหมือนต้นสาวต้นสาวมันจะร่วงง่ายนะครับผม อ่าอันนี้นะครับเป็นรูปภาพนะครับนี่แหละที่ผมอยากจะบอกอ่ามีลองกองปนมาด้วยอ้าวนี่ไม่เป็นไรข้ามหน้าลองกองกันไปก่อนนะ อ่ะ ไปดูที่ทุเรียนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหาสำคัญเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าลูกมาอย่างนี้แล้วนะครับโอกาสร่วงยาก แตกใบอ่อนมาเนี่ยลูกขนาดนี้มันข่มได้ใบอ่อนตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ ไอ้ลูกใหญ่ๆเงี้ยข่มได้นะครับผมอย่างเงี้ยข่มได้ นะครับแล้วถ้าเราคัดแล้วนะเราเราคัดขาดนะอันนี้เขาไว้ประมาณสามสิบเซน สามสิบเซนนะครับ แล้วพอเราคัดขาดเนี่ยหนามมันก็สวยถูกไหม หนามก็ไม่ได้แดงเกินไปนะ มันก็ไม่ได้เขียวเกินเล่นแม็กมากหนามเขียวมากมันก็ไม่ไม่มันก็ไม่ไหวนะครับผมเพราะว่า ชะงักนะครับการเจริญเติบโตของเนื้อข้างในมันชะงักเพราะมันเป็นไปยื้อที่เปลือกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปยื้อที่ขั้วที่ปลิงไปก่อนนะ เนี่ยอย่างนี้ถือว่าโอเคถูกไหมคนทำทุเรียนเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากไม่ต้องอธิบายอะไรมากให้ดูภาพก็พอแล้วนะครับดูภาพมันก็โอ้นี่มันระยะเบ่งพูนี่หว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไปรอดอย่างเงี้ยได้ท่านรู้อยู่แล้วนะครับท่านรู้อยู่แล้วเพียงแต่บางท่านเนี่ย แหมบางท่านนี่ท่านไม่ได้ไม่ได้เอ่อเขาเรียกว่าใจเด็ดนะ ท่านก็จะเครียดใช่ไหมมันเครียดนะ อ่า ทีนี้หายเครียดหรือยังครับ หายเครียดหรือยังถ้าบอกว่าเป็นกันทุกสวนน่ะ นะครับคนทำทุเรียนล้านคนน่ะ ร่วงกันทุกคนน่ะ ร้อยละร้อยยังไงก็ร่วงแต่สัดส่วนการร่วงต่างหากที่เราพยายามจะข่มให้มันน้อยที่สุดเพราะงั้นมีวิธีทำอยู่ถูกไหมฮะ อ่าอย่างกระดุมเป็นไงแต่กระดุมจริงมันมันไอ้นี่หน่อยถูกไหมมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ไม่ค่อยดื้อนะบางทีมันเลี้ยงง่ายพูดง่ายมันไม่ค่อยร่วงหรอกนะครับกระดุมท่านก็รู้อยู่ใบน้อยมันก็ไม่ค่อยร่วงนะฮะ เนี่ยอย่างนี้มันก็โอเคนะครับ อ่าทีนี้นะครับผม วิธี แก้ก็บอกไปแล้วนะถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปวินาทีที่บอกเมื่อประมาณ ห้าหก นาทีที่แล้วก่อนนะครับแล้วก็กลับมาใหม่นะครับ ฉะนั้นครับอีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกครับทิศทางทุเรียนไทยนะมันก็ไม่ได้ไม่ได้ดูน่ารังเกียจเอ้ยไม่ได้ดูน่าเกลียดนะคือยังไปได้สวยอยู่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าทุเรียนที่ ทำลูกขนาดเล็กได้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าตลาดจีนจะมีความต้องการมากขึ้นและได้ราคาดีกว่าเขา สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับทำไม ทำไมเหรอเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าครัวเรือนจีนเนี่ยนะครับแต่ก่อนเขาเป็นกงสีเขาอยู่กันเป็นครัวเรือนใหญ่ใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยความนิยมของครอบครัวคนสมัยใหม่เนี่ยนิยมย้ายออกมาอยู่คอนโดเป็นพ่อแม่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นแฟนกันหรือเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยการกินทุเรียนของเขาเนี่ยนะครับเขาอยากกินไหมเขาอยากกินเหมือนเดิมแหละ แต่การกินเนี่ยขอขนาดเล็กลงนะครับผมเพราะจะได้กิน ให้มันอร่อยนะมันไม่สุกเกินไปมันไม่นิ่มเกินไปนะ กินให้มันหมดทันก่อนที่มันจะสุกเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกเล็กก็เลยขายดีนะครับผม แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับปริมาณการกินซ้ำของทุเรียนลูกเล็กเนี่ยจะถี่ขึ้นนะครับผมเพราะบางทีกินหมอนทองเนี่ยครับลูกมันใหญ่เนาะบางทีมันต้องกินกัน สี่ห้า คนใช่ไหมฮะ พอรู้แล้วกินกันก็อ้วนนะเนาะทุเรียนนะนะอร่อยแต่อ้วนจังเลยนะเออแต่ว่ากินแหม มีกันอยู่สองคนสามคนลูกก็ไม่ค่อยจะกินเลยไปกินหมอนทองบางทีเขาก็ไม่เอานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยความต้องการใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่พวงมณีบ้างกระดุมบ้างนะครับก็เริ่มมีความต้องการตลาดสายพันธุ์อย่างเงี้ยมานะครับค่อนข้างมากแล้วนะ โอเคครับผม มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันง่ายๆนะครับ ทุเรียน แตกใบอ่อนลูกลูกร่วงไหม ร่วง ร่วงล้านเปอร์เซ็นต์ ร่วงไม่ต้องกังวลเลย ถ้าปีหน้าหรืออีกสิบปีนะครับเจอทุเรียนแตกใบอ่อนคิดไปเลยร่วงร่วงยังไงก็ร่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันร่วงถ้าท่านรู้อยู่แล้วว่าร่วงแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ในช่วงระยะทำใบเนี่ยต้องเร่งทำใบให้สมบูรณ์ที่สุดนะ พอทำใบสมบูรณ์เสร็จสะสมอาหารที่สุดนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใบยังกระหล่อมกระแหลมแล้วอยู่ๆไปพ่นสารแล้วแหมโอ้โหเร่งถีบตัวเองเครียดให้ออกลูกไม่ทันไม่งั้นไม่มีเงินใช้เนี่ยนะครับคนในกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับคือกลุ่มที่เสี่ยงต่อการที่ทุเรียนร่วงเลี้ยงมาแล้วร่วงเยอะที่สุดแล้วเพราะใบกับกิ่งกับก้านเนี่ยมันไม่สอดคล้องไม่สมบูรณ์กันนะครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใบอ่อนแตกนะครับมีวิธีนะครับทำยังไงก็บอกไปแล้วนะครับผมใช้กลุ่มแร่ธาตุ ส่งไปเลยอย่างเงี้ยให้ใบมันใหญ่ไปด้วยพร้อมลูกขยายไปด้วยเลยเอาไปเลยทำอย่างนี้ อ่ากับสองคือข่มใบโดยใช้ธาตุอะไรแมกนีเซียมสังกะสีหรือแคลเซียมโบรอนลดหลั่นลงมาแต่มีธาตุนำคือแมกนีเซียมใช่ไหมครับ อันนี้ก็ได้นะครับมีสองวิธีนะครับมีสองกลไกนะครับผมเพราะงั้น วันนี้นะครับก็ขอจบรายการจบคลิปวิดีโอ ทุเรียนแตกใบอ่อน แล้วลูกจะร่วงไหมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ ผมจะขอเลยกดติดตามเลยครับผมเพราะผมมีกำลังใจมากนะครับเวลาท่านกดติดตามนะครับหรือท่านกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ สำหรับเพราะว่าคนทำทุเรียนนะครับ มีทั้งคนเก่งและคนไม่เก่งถูกไหมครับมีคนทั้ง ทุนหนากับทุนไม่หนาคนฉลาดกับคนไม่ได้ฉลาดเท่านะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับ ศักยภาพของสวนแต่ละสวนก็ไม่เท่ากันนะครับผมแต่เราพยายามจะนะครับให้ข้อมูลจากสถานที่จริงจากการลงพื้นที่จริงนะครับเพราะคนทำทุเรียนเนี่ย ตอนอยู่ในฤดูทุเรียนเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะท่านห่วงต้นไม้เป็นเหมือนกันหมดแหละครับนะครับแต่ถ้าท่านมีโอกาสได้ขับรถตระเวนดูนะครับท่านก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าสวนนั้นทำแบบนี้สวนนี้ทำแบบนี้สวนนู้นทำแบบนี้แต่ถ้าท่านไม่ได้ไปท่านก็เปิด The Sun Farm Live ดูครับมาย้อนดูข้อมูลเก่าๆนะครับว่าเออมันจะแก้ไขยังไงมันจะทำยังไงนะครับเราก็เป็นเหมือนกับกระบอกเสียงเป็นหนึ่งในสายพานนะครับในวงการการผลิตทุเรียนเกษตรกรรมนะครับที่จะแบ่งปันข้อมูลความรู้ข่าวสารให้ท่านได้บ้างนะครับผมใครชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดเลิฟซะหน่อยนะฮะก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ